สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับหัวเทียนที่เราใช้แล้วเวลาหัวเทียนเรามันบอดนะครับหรือว่าหัวเทียนเราไม่มีไฟนะครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆนะครับเวลาเราใช้ไปแล้ว หัวเทียนเราก็มีปัญหานะครับ หัวเทียนเรามีปัญหาแล้วก็ไฟก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เวลาเราอยู่ ที่ไร่ที่สวนหรือว่า อยู่ที่ป่าที่เขานะครับเวลาเราไปตัด ไม้นะครับเวลาเราไม่มีหัวเทียนจริงๆนะครับหัวเทียนเราบอดนะครับ วิธีแก้ไขหัวเทียนก็แก้ไขได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีมันก็ช่วยเราได้นะครับเวลาเรา ฉุกเฉินจริงๆนะครับเวลาเราไม่มีหัวเทียนจริงๆเราก็สามารถแก้ไขได้แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกับหัวเทียนใหม่ ทั่วไปเหมือนเราซื้อมาเลยนะครับเวลาเราใช้ไปจริงๆนะครับบางทีหัวเทียนมันก็บอดนะครับเนี่ยหัวเทียนเก่านะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ หัวเทียนเก่านี่สามารถเอากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับใช้ได้เหมือนหัวเทียนใหม่เลยนะครับหัวเทียนเก่าตัวนี้นะครับผมก็จะเอามา บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับเวลาเราฉุกเฉินอยู่ในป่าในไร่จริงๆเราก็ สามารถแก้ไขได้นะครับเวลาเรา ใช้ไปนานๆอะไรอย่างนี้หรือว่าหัวเทียนเรามีปัญหานะครับ ถ้าหัวเทียนเรามีปัญหาเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับวันนี้ผมเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูก่อนครับเพราะว่าผมก็ มีหัวเทียนมาหลายหัวอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะบอดจริงหรือไม่บอดนะครับเดี๋ยวเรามาลองไฟดูก่อนนะครับถ้าตัวไหนที่มันมีไฟก็ เราก็จะไม่ทำครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูไฟนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันมีไฟหรือเปล่า ตัวนี้มันก็ถือว่า โอเคนะครับตัวนี้มีไฟนะครับก็เราก็ยังไม่ทำนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูทุกหัวนะครับ ทุกหัวที่ว่ามันจะมีไฟหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ถือว่ามีไฟอยู่นะครับอันนี้ ก็ไม่มีเยอะนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามันเก่าแล้วนะครับก็ถือว่าไฟไม่มีเยอะ ก็ทำได้เหมือนกันครับตัวนี้เราเพิ่มไฟได้เหมือนกัน เนี่ย ก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าไฟยังไม่เยอะพอนะครับเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาลองดู หัวต่อไปนะครับ เพราะว่าหัวเทียนมันเยอะครับบางที มันก็มีอัน ที่ไม่มีไฟก็มีนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็มีไฟนะครับตัวนี้ เอาที่มันไม่มีไฟนะครับผมจะได้ทำให้ดูนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาหัวเทียนเราไม่มีไฟหัวเทียนเราบอดจริงๆนะครับ มันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โอเคครับตัวนี้ไม่มีไฟเลยครับตัวนี้ไม่มีไฟนะครับเนี่ยตัวนี้ไม่มีไฟครับเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ โอเคครับตัวนี้ไม่มีไฟนะครับตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีไฟเอาวางไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหัวอื่นกันดูนะครับว่ามันมีไฟไหม อันนี้ก็ถือว่ามีอยู่นะครับไฟมาอยู่ โอเคครับตัวนี้ไฟมานะครับ เราจะมาลองดูหลายๆหัวนะครับ นะครับหัวเทียนเก่าทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีการแก้ไขหัวเทียนที่มัน เสียหายหรือว่ามันพังไปแล้วไม่มีไฟครับ ถ้าเราใช้กระดาษทรายมาขัดมันก็ไม่ค่อยดีนะครับบางทีเดี๋ยวแป๊บเดียวก็บอดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆตัวนี้แหละครับที่จะ มาบอกพี่น้องเวลา ฉุกเฉินจริงๆนะครับก็แก้ไขได้นะครับก็ถือว่าช่วยได้ไม่น้อยก็มากครับ โอเคครับตัวนี้ก็ไม่มีนะครับตัวนี้ก็ไม่มีไฟครับตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวไว้นี่นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่า นี่อยู่ โอเคครับตัวนี้มีไฟนะครับตัวนี้มีไฟ ก็ถือว่า2อันนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะใช้ครีมนะครับ เราไม่ต้องไปขัดให้มันยากนะครับถ้าเราขัดนี่แป๊บเดียวก็บอดนะครับ มันจะทำให้เราทำให้หัวเทียนเสียหายได้ยิ่งกว่าเก่านะครับถ้าเราใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เราใช้ครีมนะครับครีม มาคีบตัวนี้นะครับแล้วก็บิดตัวนี้นิดนึงนะครับบิดแบบนี้นะครับ บิดแบบนี้นะครับตัวนี้ถ้าเป็นภาษาที่ผม เรียกกันหรือว่าคุยกันนี่ก็ถือว่าเขาเรียกว่าผ่าหัวเทียนนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นระบบผ่าหัวเทียนนะครับตัวนี้เราก็ใช้ครีมปากแหลม คีบตัวนี้แล้วก็บีบเลยนะครับบีบอย่างนี้นะครับ บีบให้ตัวนี้แตกเลยนะครับ บีบให้ตัวข้างในนะที่มันเป็นแก้วนะครับ บีบอย่างนี้นะครับ บีบอย่างนี้นะครับบีบให้มันขาดเลยนะครับ แต่อย่าให้มันไปโดนไส้แกนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย เราบีบอย่างนี้นะครับ ทีนี้ตัวข้างในมันก็หักออกมาแล้วนะครับ แก้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถแก้ไขได้ไฟไม่แรงแล้วก็ไฟมันแตกข้างนะครับ ไฟมันออกข้างนี่นะครับ ก็แก้ไขได้แบบนี้เลยครับ หรือว่าไฟหัวเทียนไม่มีจริงๆนะครับ ก็ถือว่าไฟจะออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ถึงไฟหัวเทียนเราไม่มีแบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำแบบนี้นะครับหักตัวนี้ออกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวข้างในนะครับ ก็มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ทีนี้เราก็บีบตัวนี้ลงเหมือนเดิมนะครับ บีบแบบนี้นะครับ เนี่ยทำแบบนี้นะครับ บีบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองไฟดูนะครับ ทีนี้ว่าไฟจะมาหรือเปล่านะครับ เนี่ยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ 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 ไฟนี่แรงเลยครับ เหมือนหัวเทียนใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไฟโคตรแรงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟนี่แรงเลยนะครับ เหมือนหัวเทียนใหม่เราก็สามารถใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ เนี่ยครับ เขาเรียกผ่าหัวเทียนนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราฉุกเฉินอยู่ในป่าจริง ๆนะครับ หรือว่าเราออกมาหาซื้อหัวเทียนไม่ได้นะครับ หรือว่ากลางค่ำกลางคืนหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามาหาหัวเทียนไม่ได้ หรือมาซื้อไม่ได้ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ผมก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเหมือนกับหัวเทียนใหม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เวลาเราฉุกเฉินจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้ดูอีกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็รู้สึกว่าเก่ามากเลยนะครับ ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะครับ ที่ผมลองมาหัวเทียน 4-5 หัวก็มีไฟหมดนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกันนะครับทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ บิดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดนี้ยังมีสนิมมีอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ดูนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้คีมบีบเลยครับ บีบแบบนี้นะครับ เนี่ยบีบให้มันแตกอย่างนี้เลยนะครับ ให้ด้านในมันแตกนะครับ ให้ด้านในมันแตกแล้วมันก็จะหักออกมานะครับ หักตัวเป็นแก้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะคีบออกมานะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็เก่ามากเลยนะครับ มันไม่มีไฟด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมหาตัว โอเคครับ เนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้เลยนะครับ หัวเทียนที่เรามันไม่มีไฟนะครับ เนี่ยตัวนี้เลยครับ ตัวสำคัญมันเลยครับ ตัวนี้มันทำให้หัวเทียนเราไม่มีไฟนะครับ หรือว่าบอดนะครับ หรือบอดหรือว่ามันแตกข้างนะครับ ไฟมันก็จะไม่แรงนะครับ เนี่ยทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราจะมาลองไฟดูอีกนะครับ ว่ามันจะมีไฟไหมครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ถือว่าแก้ปัญหาได้เลยนะครับ แบบนี้ถือว่าพี่น้องก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ หรือถ้าพี่น้องหัวเทียนบอดจริงๆ ลองทำเทคนิคแบบผมที่ผมบอกนี่ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ผมว่าใช้งานได้เลยครับ เพราะว่าผมทำมาเยอะแล้วครับทำมาบ่อยนะครับ ก็ทำเวลาเราฉุกเฉินจริงๆ หาหัวเทียนไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับทีนี้ว่าไฟมันจะออกไหมครับ แล้วก็จะแรงด้วยนะครับ ไฟนี่นะครับ แล้วก็ใช้เหมือนหัวเทียนใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ หัวเทียนไฟออกเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้มันไม่มีไฟนะครับ เวลาเราทำแบบนี้มันก็ถือว่าไฟแรงเลยครับดูเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนมันร่วงลงไปแล้ว เห็นไหมครับ ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ เทคนิคนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ พี่น้องเวลาฉุกเฉินจริง ๆนะครับ ผมก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่าผมก็ลองทำมาดูหลายทีแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ผลทุกทีนะครับ ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนหัวเทียนใหม่เลยนะครับ หัวเทียนเก่าอย่าทิ้งนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก็ได้นะครับ เวลาเรามีหัวเทียนใหม่ก็ไม่เป็นไรครับ มีหัวเทียนใหม่แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ไปนะครับ เราก็เอาหัวเทียนเก่าเก็บไว้นะครับ เวลาฉุกเฉินก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ไม่เสียเวลาเรานะครับ เราไม่มีเราก็เอาตัวนี้มาแทนได้นะครับ แล้วก็ไฟก็แรงนะครับ ไฟก็แรงเลยนะครับ ไฟแล้วก็ใช้งานได้นานด้วยนะครับ มันนานเลยแหละครับ นานเหมือนหัวเทียนใหม่เลยนะครับ พี่น้องลองไปทำดูนะครับ เห็นไหมครับ จากที่ไฟไม่มีนะครับ จากที่ไฟไม่มี มันก็สามารถมีไฟขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกับตัวแก้วตัวนั้นแหละครับ ที่มันทำให้ไม่มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ ไฟแรงด้วยนะครับ พี่น้องครับ โอเคครับ ผมก็เอาความรู้เล็ก ๆ น้อยๆมาฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ สวัสดีครับ